สวัสดีค่ะ สวัสดีกันด้วยสำหรับชาวลัคนาราศีกันย์ คลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดทั้งลัคนาและราศีกันย์ในช่วงเดือนสิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาดูกันนะคะว่าช่วงเดือนนี้ดวงดาวแต่ละดวงที่ย้ายจะส่งผลกระทบอย่างไรต่อท่านบ้าง และการพยากรณ์นี้เป็นการพยากรณ์โดยภาพรวมเท่านั้น จะไม่ได้เฉพาะเจาะจงบุคคลใดบุคคลหนึ่งค่ะ หากมีสิ่งใดผิดพลาดจะตรงบ้างหรือไม่ตรงบ้าง ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์ดาวตนุลักษ์ดาววาสนาของท่านก็คือตำแหน่งดาวพุธ และใครที่มีดาวตัวตนคือตำแหน่งดาวพุธมักจะเป็นคนที่ปรับเปลี่ยนอะไรได้ค่อนข้างว่องไวแล้วก็รวดเร็ว สามารถจับงานทำงานอะไรได้หลายๆอย่างพร้อมกันนะคะ เป็นข้อดีของดาวพระพุธนั่นเองค่ะ ถือว่าเป็นดาวที่ปรับตัวเก่งค่ะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ ดาวพระพุธมาอยู่ในภพเรือนวินาศ ภพเรือนวินาศความหมายคือการถูกบดบังเบื้องหลังซ่อนเร้น หรือว่าอะไรลับๆอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของแปลกๆด่วนๆลักษณะแบบนี้ค่ะ และดาวตัวตนได้ตำแหน่งราชาโชค มหาจักรอุจจาวิราช นั่นหมายถึงอะไรมาไล่ดูนะคะ เพราะว่าจากดวงดาวที่กุมร่วมกันมีหลายดวง ซึ่งจะเป็นตำแหน่งที่ส่งเสริมนะคะ แล้วก็จะเป็นในเรื่องของอาจจะมีข้อที่ต้องปรับปรุงแก้ไข ดาวพระพุธมีการกุมร่วมกับดาวอังคารไปจนถึงวันที่ สิบแปด สิงหาคมค่ะ คู่นี้ถือว่าเป็นดาวคู่วิวาท เป็นดาวที่ทำให้เจ้าชะตานั้นมีความปากกล้า กล้าพูด กล้าสื่อสาร กล้าคิด แต่เมื่ออยู่ในภพเรือนวินาศแล้วเขาเป็นดาวคู่ศัตรูกัน ลักษณะแบบนี้นะคะ มีสิ่งที่ชาวลัคนาราศีกันที่ต้องพึงระวังค่ะเกี่ยวกับเรื่องต่างๆที่อาจจะหมายถึงการเจ็บป่วยก็ได้ หรือว่าการเดินทางก็อาจจะเป็นไปได้นะคะ ช่วงนี้ระมัดระวังคำพูดการสื่อสารต่างๆให้ดีค่ะ อังคารเป็นเจ้าเรือนศาสตร์ชะ อังคารเป็นเจ้าเรือนมรณะ อะไรที่เกี่ยวกับเรื่องเก่าปัญหาเก่าลักษณะแบบนี้มักจะทำให้เจ้าชะตาเกิดความรู้สึกหงุดหงิดรำคาญใจได้ ช่วงนี้ขอทำนายว่าชาวลัคนาราศีกันมักจะมีความเบื่อหน่าย หรือบางท่านก็อาจจะรู้สึกว่าภาระหน้าที่ค่อนข้างที่จะทำให้ตัวเองนั้นเกิดความรู้สึกเหน็ดเหนื่อยนั่นเองค่ะ แต่ว่าไม่ต้องกลัวไปนะคะ เพราะว่ายังมีดาวอาทิตย์ที่เขาเข้ามากลุ่มร่วมด้วยในวันที่ สิบแปด สิงหาคมค่ะเป็นจังหวะที่ดาวอังคารจะยกออกไปทับลัคนา ซึ่งช่วงนั้นอังคารทับลัคอังคารอยู่บ้านพระพุธก็ยังคงต้องระมัดระวังเรื่องของการสื่อสารคำพูดคำจาอยู่ดีค่ะ ภาวะอารมณ์ของท่านช่วงนี้ไม่ค่อยนิ่งเท่าที่ควรค่ะ มีความรู้สึกประมาณว่าทำไม หน้าที่รับผิดชอบหรือว่าการงานจึงค่อนข้างเข้ามาเยอะทำไมช่วงระยะนี้สิ่งต่างๆเข้ามากระทบทำให้ชาวลัคนาราศีกันรู้สึกเหน็ดเหนื่อยเกินกว่าที่จะรับได้นั่นเองค่ะทีนี้พออังคารทับลัคหลังจากสิบแปดอันนี้อ่านที่มาทับลัคนาของท่านก่อนนะคะก็ถือว่าเป็นจุดที่พินทุบาทเพราะว่าจะทำให้เจ้าชะตามีความรู้สึกว่าการพูดการเจรจาการสื่อสารในช่วงระยะนี้ค่อนข้างจะลำบากใจหรือว่าอาจจะรู้สึกไม่ค่อยอยากจะคุยกับใครนั่นเองช่วงระยะนี้จากดาวตัวตนที่มาอยู่ในภพเรือนวินาศด้วยค่ะปัญหาเก่าๆมักจะเกิดขึ้นใครที่มีการพบคุยเจรจาทำเอกสารสัญญาหรือว่าทำงานเกี่ยวข้องกับการประชาสัมพันธ์ต่างๆการเจอคนเยอะๆลักษณะแบบนี้ระวังคำพูดคำจาของท่านแล้วก็สีหน้าท่าทางของท่านนะคะเพราะว่าเมื่อเวลาที่เราออกไปเจอคนข้างนอกนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำงานหรือว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวเรื่องต่างๆก็ตามนะคะภาพลักษณ์ก็เป็นสิ่งที่ต้องยอมรับว่าค่อนข้างสำคัญค่ะแล้วอีกอย่างชาวลัคนาราศีกันเป็นคนที่ค่อนข้างให้ความสำคัญกับจุดนี้ด้วยบางครั้งในความไม่พร้อมของท่านท่านอาจจะรู้สึกนอยไปเลยก็ได้ที่มีการได้พบเจอได้คุยในขณะที่ตัวเองรู้สึกว่าไม่พร้อมแล้วก็ไม่อยู่ในสถานะที่ต้องการจะสื่อสารกับใครนั่นเองค่ะแต่เมื่อดาวตัวตนได้ตำแหน่งราชาโชคซึ่งหมายถึงทำโชคลาภอยู่ในภพวินาศ เป็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับเบื้องหลังอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของออนไลน์ต่างๆหรือว่าอะไรที่อาจจะเกี่ยวข้องกับลับๆแปลกๆลักษณะแบบนี้ช่วงนี้อาจมีเกณฑ์ได้มีเซนส์ลางสังหรณ์สัมผัสพิเศษด้วยนะคะแล้วก็ยังได้ตำแหน่งมหาจักรนั่นหมายถึงยิ่งใหญ่แต่อาจจะต้องคอยอยู่เบื้องหลังนั่นเองค่ะอุจจาวิราชก็หมายถึงอะไรที่เป็นความยิ่งใหญ่ในรูปแบบของการทำแล้วได้รับการยอมรับค่ะช่วงระยะนี้แนะนำว่าพยายามผลักดันตัวเองนะคะแล้วก็ทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของเบื้องหลังก็จะส่งเสริมได้มากค่ะหากเป็นงานที่มีการพูดคุยหรือว่าออกไปพบเจอผู้คนก็น่าจะไม่ค่อยเหมาะสักเท่าไหร่นะคะในช่วงระยะนี้เพราะว่าจากตำแหน่งดาวอังคารที่เขากุมร่วมกันในวันที่หนึ่งถึงสิบแปดก็อาจจะทำให้การเจรจาการสื่อสารหรือว่าเอกสารสัญญาต่างๆผิดพลาดได้ค่ะทีนี้มาดูตำแหน่งดาวพระศุกร์นะคะดาวศุกร์จะยกเข้ามากลุ่มร่วมด้วยนะคะในวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมศุกร์และพุธถือว่าเป็นดาวคู่ธาตุน้ำแต่เขามาอยู่ในราศีธาตุไฟค่ะเพราะนั้นน้ำกับไฟก็อาจจะมีความไม่เข้ากันสักเท่าไหร่นักนะคะทีนี้เมื่อศุกร์มากลุ่มร่วมด้วยก็ระมัดระวังความขัดแย้งระมัดระวังในเรื่องของภาวะอารมณ์อีกอยู่ดีค่ะเรื่องของการเงินถือว่าในช่วงระยะนี้อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นอย่าให้ใครหยิบยืมค่ะหลังจากวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมไปแล้วดาวศุกร์ตำแหน่งนี้ถือว่าเป็นตำแหน่งพินทุบาทนะคะมีโอกาสที่จะสูญเสียเงินจากการโดนหยิบยืมหรือว่าความสงสารของตัวท่านเองหรือใครที่ อาจจะเข้ามาพูดคุยกับท่านในลักษณะของการเข้ามาเป็นมิตรสุดท้ายแล้วก็จะทำให้ท่านสูญเสียเงินทองไปนั่นเองค่ะเพราะว่าดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินดาวเจ้าเรือนสุภะค่ะแล้วก็มีเกณฑ์ว่าอาจจะมีใครเข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินแบบลับๆลักษณะแบบนี้ใครที่มีความรักนะคะหรือว่าใครที่มีความรักลับๆหรืออาจจะเป็นความรักแบบชาวต่างชาติความรักของคนที่ต่างสถานะกันต่างศาสนากันอายุต่างกันเยอะๆลักษณะแบบนี้อาจจะเกิดขึ้นแล้วก็ยังคงได้รับการส่งเสริมในลักษณะแบบนี้อยู่ค่ะการเงินของท่านยังคงเกิดขึ้นได้ดีเป็นลักษณะแปลกๆเป็นลักษณะของการได้เงินใต้โต๊ะลักษณะแบบนี้ค่ะทีนี้มาดูตำแหน่งดาวอาทิตย์กันนะคะอาทิตย์เขาจะยกมาจากราศีกรกฎในวันที่ สิบแปด สิงหาคมมาได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีค่ะต้องบอกว่าดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศแล้วเมื่อได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีจึงทำให้ดวงดาวนั้นเกิดความเข้มแข็งเข้มแข็งแบบวินาศหมายถึงอะไรใครที่ทำอะไรเกี่ยวข้องสัมพันธ์กับระบบออนไลน์เบื้องหลังหรือว่าอาจจะได้โชคแปลกๆลักษณะของการเงินแปลกๆแบบนี้มีสิทธิ์ที่จะได้รับนะคะอาทิตย์กับศุกร์เขายังเป็นดาวคู่สมพลกันค่ะเพราะนั้น สิบแปด ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็มีเกณฑ์ว่าอาจจะมีโชคลับๆทางด้านการเงินใครที่ลงทุนอะไรไว้เกี่ยวข้องกับเหรียญดิจิตอลต่างๆเกี่ยวข้องกับสลากออมสินหรือว่าอะไรก็ตามแต่มีเกณฑ์จะได้รับโชคลาภในช่วงนี้นะคะแต่ดาวก็มักมาสองทางเสมอค่ะมีสิ่งที่มาขัดโชคลาภด้วยเช่นกันเพราะนั้นการตัดสินใจในการลงทุนต่างๆก็ต้องทำไปด้วยความระมัดระวังนะคะแล้วก็ดูถึงประเภทของการที่จะลงทุนไปด้วยว่าทำไปแล้วคุ้มไหมยอมรับความเสี่ยงได้แค่ไหนนะคะทีนี้เรามาดูตำแหน่งดาวอังคารซึ่งอยู่ในภพวินาศนะคะหนึ่งถึงสิบแปด อังคารเล็งกับเสาร์ซึ่งอยู่ในภพเรือนอรินั่นหมายถึงอะไรปัญหาอาจจะเกิดขึ้นจากที่มองนะคะชาวลัคนาราศีกันท่านหยุดนิ่งไม่ได้ค่ะเพราะว่าดวงดาวหลายดวงถึงแม้จะอยู่ในจุดที่ก่อเกิดโชคลาภแต่ว่าเป็นจุดที่จะเกิดอุปสรรคปัญหาเป็นจุดที่ชาวลัคนาราศีกันจะต้องเรียนรู้แล้วก็ต่อยอดศึกษาหาข้อมูลใหม่ๆนะคะคือหมายถึงว่าอาจจะต้องใช้ความพยายามค่อนข้างเยอะนั่นเองค่ะถึงจะประสบความสำเร็จค่ะทีนี้ในช่วงระยะนี้ระวังปัญหาปะทะเรื่องการสื่อสารอยู่ดีนะคะดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะบริวารลูกหลานลูกน้องหรือว่าคนในปกครองของท่านหรืออาจจะเป็นเพื่อนฝูงก็ได้ค่ะลักษณะแบบนี้เพราะเขาเล็งกันกับดาวเจ้าเรือนสัตชะก็อาจจะเป็นลักษณะของการปะทะการทะเลาะเกิดขึ้นได้ไหมมีโอกาสเกิดขึ้นได้จากคำพูดจากการทะเลาะอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ไหมก็มีสิทธิ์ที่จะเกิดขึ้นได้เหมือนกันนะคะเพราะว่าดาวคู่นี้ถือว่าเป็นดาวคู่แตกหักคู่อุบัติเหตุก็ยังได้นะคะแต่ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม ดวงดาวทั้งหมดนี้เป็นจุดที่บอกโดยรวมว่าสิ่งที่ท่านต้องระวังในช่วงที่ดาวโคจรมาย้ายร่วมกับดาวตัวตนของท่านก็ยังมีทั้งเรื่องดีและเรื่องเสีย ก็ขอทำนายว่าชาวลัคนาราศีกันย์หลายๆท่านที่รู้สึกเหนื่อยใจ หลายๆท่านที่มีความรู้สึกว่าทำไมระยะนี้ปัญหาเข้ามาเยอะบางคนให้เพื่อนหยิบยืมนะคะ ในเรื่องของการเงินสุดท้ายแล้วกลับกลายมาเป็นศัตรูนั่นเอง สุดท้ายแล้วกลับกลายมาเป็นคนที่ต้องผิดใจกันยังไงก็ต้องระวังกันเองนะคะ ในส่วนของเรื่องการที่จะทำอะไรการวางแผนชีวิตต่างๆค่ะ ทีนี้มาดูตำแหน่งดาวพฤหัสกันนะคะ ดาวพฤหัสมาอยู่ในภพมรณะ แต่คลองมาตรฐานดาวเป็นราชาโชค เพราะฉะนั้นราชาโชคแบบมรณะหมายถึงอะไร หมายถึงว่าใครที่มีคู่สัญญาคู่ค้าคู่ครองคู่หุ้นส่วนต่างๆนะคะมีเกณฑ์ว่าการเดินทางอาจได้พบเจอกับการลงทุน อาจได้พบเจอกับคู่รักคนรักคู่ครองในแดนไกล ลักษณะของการมีความต่างทั้งทางด้านอายุต่างๆนะคะ และมีเกณฑ์จะได้เดินทางตลอดนะคะ ในช่วงที่ดาวพฤหัสมาอยู่ในภพเรือนมรณะเพราะว่าพฤหัสก็เป็นเจ้าเรือนพันธุ พันธุมรณะหมายถึงการต้องโยกย้ายบ้าน การต้องโยกย้ายถิ่นที่อยู่ที่อาศัยค่ะ แล้วจะทำให้ชาวลัคนาราศีกันได้รับในเรื่องของโชคลาภ ในเรื่องของการได้รับการไว้วางใจจากผู้ใหญ่ หลายท่านนะคะ เมื่อดาวพฤหัสมาอยู่ในภพเรือนนี้ มีเกณฑ์จะโยกย้ายการงาน มีเกณฑ์ต้องเดินทางต่อไปทำงานไปศึกษาต่อในต่างประเทศเพื่อต่อยอดลักษณะของการลงทุนค่ะ ทีนี้ดวงดาวบอกว่าท่านหยุดนิ่งไม่ได้ เมื่อไหร่ที่หยุดนิ่งนะคะ ชาวลัคนาราศีกันโชคลาภจะไม่เดินทางเข้ามาหาค่ะและในช่วงที่ดาวเจ้าเรือนปัตตนิมาอยู่ในภพมรณะ ภพมรณะหมายถึงการเงินของคู่ด้วยเช่นกัน เพราะนั้น หนึ่ง ปีนะคะที่ดาวพฤหัสได้มาตรฐานดาวเป็นราชาโชคก็มีเกณฑ์ว่าจะได้รับมรดกเงินทางฝ่ายของคู่ในเรื่องของการเสียชีวิตก็ได้ หรือว่าจะได้รับเงินปันผลปันส่วนอาจจะเป็นที่เกี่ยวข้องกับเงินกงสีส่วนแบ่งจากที่บ้าน หรือว่าอาจจะเกิดจากการเจ็บการป่วยการเสียชีวิตของใครที่เกี่ยวกับฝั่งของคู่ครองของท่านค่ะพฤหัสตำแหน่งนี้เหนื่อยไหมเหนื่อยแน่นอน เพราะเป็นจุดที่พินทุบาท และเขาก็กุมร่วมกับดาวราหู ซึ่งเป็นดาวคู่โลกคู่ธรรม แล้วในวันที่ ยี่สิบเก้า ดาวพฤหัสจะมีการพักองศาในภพเรือนมรณะ ก็ค่อยๆมีการหยุดนิ่งอยู่กับที่แล้วก็ขยับเดินถอยหลังนะคะทีนี้ราหูเจ้าเรือนอริมาอยู่ในมรณะข้อดีก่อนก็คือปัญหาอุปสรรคจบสิ้น หรืออาจจะชนะอุปสรรคค่ะ มีการสอบแข่งขันต่างๆ มีเกณฑ์ว่าจะได้ชนะ มีเกณฑ์ว่าจะได้เดินทางไกล ไปทำอะไรที่ต่อยอดทั้งเรื่องการเรียนการศึกษาการทำงานต่างๆ ลักษณะแบบนี้นะคะ ดวงดาวต่างๆจะบอกว่าท่านจะต้องมีในเรื่องของการแอคทีฟตัวเองให้มากค่ะชาวลัคนาราศีกันต้องบอกก่อนว่าเดี๋ยวพอดาวพฤหัสย้ายทายไปถึงปีหกสิบเจ็ดนะคะ ในเดือนเมษายนรู้สึกจะเป็นวันที่สามสิบนะคะ พฤหัสจะย้ายมาสู่ภพเรือนสุภะของท่านอยู่ในบ้านของดาวพระศุกร์ในช่วงหลังจากนั้นเชื่อว่าท่านมีเกณฑ์ได้รับเงินก้อน ได้รับความสำเร็จยิ่งใหญ่ค่ะ หรือมีเกณฑ์เดินทางไกลไปต่างประเทศ มีเกณฑ์ในการศึกษาระดับสูง มีเกณฑ์ที่ทำอะไรเกี่ยวข้องกับเรื่องความสำเร็จอย่างพลิกแพลงดวงชะตาชีวิต เพราะว่าหลังจากนั้นดาวพฤหัสเขาจะมาเจอกับดาวมฤตยู ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าในช่วงปีนี้ที่ดาวพฤหัสมาอยู่ในภพเรือนนี้ ครองมาตรฐานดาวเป็นราชาโชคแล้วอยู่ในราศีธาตุไฟ เพราะนั้น อะไรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของพลังของตัวท่านเอง การโยกย้าย การเปลี่ยนแปลง การขยับที่อยู่ การทำอะไรที่เกี่ยวกับการซ่อมแซม การทำใหม่ การสร้างสิ่งใหม่ การทำสิ่งเก่าให้เป็นสิ่งใหม่ หรือการลงทุนแบบมีคู่ค้าหุ้นส่วนต่างๆหลายๆท่านมีเกณฑ์ว่าอาจจะมีการลงทุนร่วมกับที่บ้านก็ได้นะคะ อาจจะเป็นลักษณะของการลงทุนออนไลน์ต่างๆ หรือว่าอาจจะเป็นลักษณะของการลงทุนร่วมกัน การเดินทางร่วมกันแล้วก่อเกิดโชคลาภค่ะ ทั้งหมดนี้จะทำให้ชาวลัคนาราศีกันสามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะทีนี้เรามาดูดาวที่อยู่ในภพเรือนลาภะของท่านกัน ลาภะหมายถึงเพื่อนใหม่ๆก็ได้ หมายถึงผลประโยชน์ หมายถึงเรื่องของการเงิน หมายถึงอะไรที่เกี่ยวกับทรัพย์ก้อนใหญ่ได้มาโดยง่ายนะคะ ในวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบเจ็ดนะคะ ดาวอาทิตย์ได้ตำแหน่งมหาจักรอยู่ในภพเรือนนี้วินาศลาภะมหาจักรหมายถึงอะไร ค่อนข้างชัดเจนว่าชาวลัคนาราศีกันมักจะได้โชคลับๆ โชคอะไรที่เกี่ยวกับออนไลน์ ระบบดิจิตอลต่างๆ เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินค่อนข้างชัดเจน เพราะว่าดาวพระศุกร์เขากุมร่วมไปด้วยนะคะ จนถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม เป็นดาวคู่สมพล มีการได้รับการสนับสนุนทางด้านการเงินใครที่คอยการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ ใครที่คอยเรื่องของยศตำแหน่ง มีเกณฑ์ได้รับยศตำแหน่งได้รับการเลื่อนขั้นนั่นเองค่ะ และดาวพระเกตุก็อยู่ในภพเรือนนี้ด้วย ใครรอเรื่องของการเงิน มีเกณฑ์ได้รับ ใครจะเดินเข้าไปหาผู้ใหญ่ในเรื่องของการขอความช่วยเหลือ หรือว่าจะโยกย้าย หรือว่าจะทำอะไรต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการที่จะประสบความสำเร็จได้ในชีวิตแต่ดูโดยรวมนะคะ ทั้งการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายต่างๆ ดาวมีความสัมพันธ์กัน เพราะอาทิตย์ตำแหน่งนี้ทำตำแหน่งถึงกันกับดาวพฤหัส ซึ่งยังถือว่าจตุโกณถึงกันในตำแหน่งดาวคู่มิตรค่ะ เพราะนั้นเป็นเกณฑ์สัญญาณที่ดีว่าท่านมักจะได้รับโชคลาภจากการเปลี่ยนแปลงมรดกต่างๆ จากการเงินแปลกๆลักษณะแบบนี้ค่ะ มหาจักรหมายถึงยิ่งใหญ่ และสุขเป็นราชาโชคหมายถึงโชคลาภยิ่งใหญ่ ทีนี้มาดูในเรื่องของคู่ครองคนรักนะคะ ดาวเจ้าเรือนปัตตนิของชาวลัคนาราศีกันคือดาวพฤหัส พฤหัสมาครองมาตรฐานดาวเป็นราชาโชคอยู่ในภพเรือนมรณะ มีเกณฑ์ได้พบเจอคู่จากการเดินทาง คู่ที่มีความต่าง อาจจะต่างอายุกันก็ได้ หรือว่าอาจจะมีอะไรที่เป็นคนละขั้วกัน นิสัยคนละแบบลักษณะแบบนี้นะคะ หรือว่ามีคู่จากการเดินทาง พบรักจากการเดินทาง พบรักจากการเปลี่ยนแปลงถิ่นที่อยู่ลักษณะแบบนี้ค่ะ หรืออาจจะได้พบรักกับคนที่เข้ามาร่วมหุ้นร่วมลงทุนด้วยเป็นลักษณะของการงานแบบนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นไปได้นะคะ การเปลี่ยนแปลงของท่านนำมาซึ่งสิ่งดีๆค่ะ ส่วนใครที่มีคู่อยู่แล้ว มีเกณฑ์ว่าคู่รักคนรักจะมีเกณฑ์ของการเดินทางไกลค่ะและจะนำมาซึ่งโชคลาภให้กับตัวท่าน ช่วงนี้แนะนำนะคะสำหรับคนที่แต่งงานแล้วมีคู่แล้วอยู่ห่างกันก็น่าจะเป็นจุดที่จะก่อเกิดโชคลาภได้ดีค่ะ แล้วก็อาจจะมีเรื่องราวต่างๆที่จะทำให้ตัวท่านเรียนรู้เพิ่มเติมซึ่งกันและกันค่ะในช่วงที่ดาวพฤหัสและดาวราหูเขากุมร่วมกันนะคะ ก็คู่นี้เป็นดาวคู่โลกคู่ธรรมก็แนะนำว่าระมัดระวังเรื่องของการเห็นผิดเป็นชอบ การคบซ้อนต่างๆ หรือว่าการทำอะไรที่ไม่ถูกต้องนะคะ อาจจะเกิดปัญหาเกิดขึ้นได้ เพราะว่าเดี๋ยว ยี่สิบเก้า ดาวพฤหัสก็จะมีการพักองศาแล้ว ทางโหราศาสตร์พักองศาหมายถึงดาวเดินถอยหลังค่ะ แต่เขาก็ยังอยู่ในภพเรือนเดิมลักษณะแบบนี้ดวงดาวอาจจะมีเรื่องของการกลับไปเคลียร์เรื่องเก่า หรืออาจมีเกณฑ์ที่จะได้พบรักกับคนเก่า หรือว่าอาจจะได้มีการกลับมาพูดคุยกันถกเถียงกันถึงปัญหาบางอย่าง ปัญหาเก่าๆ มีการเจรจากัน มีการช่วยเหลือกันลักษณะแบบนี้นะคะ หรือว่าตัวท่านมีเกณฑ์จะได้พบรักกับคนที่เคยเลิกไปแล้วลักษณะแบบนี้ค่ะอยู่กันคนละที่คนละถิ่น หรือว่าความต่างของท่านระยะทางต่างๆ อาจจะทำให้เกิดปัญหาน้อยอกน้อยใจ หรือว่าเครียดต่อกันได้นั่นเองค่ะ ทีนี้มาดูดาวศุกร์นะคะ ดาวศุกร์ประกอบไปในเรื่องของความรักเงินทอง เพราะนั้นดาวศุกร์ในวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด ยังคงได้ตำแหน่งราชาโชคในภพเรือนลาภะ ลาภะเป็นปุตตะของปัตตนิก็มีเกณฑ์อีกนะคะ ว่าชาวลัคนาราศีกันอาจจะได้พบรักกับคู่ที่ร่ำรวย พบรักกับคู่ที่สูงศักดิ์กว่าท่าน หรืออาจมีเกณฑ์ว่าเมื่อมีคู่แล้วอาจจะได้คู่ซ้อนเข้ามาก็ได้ค่ะ หรืออาจจะมีเกณฑ์ว่าท่านจะได้พบรักพร้อมๆกับการเงินค่ะ อาจจะได้สมหวัง อาจจะได้มีในเรื่องของความรักที่ค่อนข้างจะทำให้ตัวท่านนั้นรู้สึกมีพลังด้านบวกได้อย่างดีแต่ก็ระวังความรักลับๆนะคะ ทีนี้ดวงดาวที่เขากุมร่วมกัน ดาวอาทิตย์ที่กุมร่วมดาวศุกร์เป็นดาวคู่สมพล ในวันที่ หนึ่ง ถึงวันที่ สิบแปด นะคะ เมื่อเขากุมร่วมกัน ก็มีเกณฑ์ว่าอาจจะพบรักจากชาวต่างชาติ พบรักกับคนต่างศาสนา ค่อนข้างอาจไปในความหมายที่ดีนะคะ เพราะว่าดาวเมื่อเขามากุมร่วมกัน เขาก็เป็นในเรื่องของการส่งเสริมกันลักษณะแบบนี้ แต่เมื่อดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศก็ระวัง ความรักอาจจะกลายเป็นมือที่สามได้ หรือว่าคู่รักคนรักของท่านอาจจะมีภรรยาอาจจะมีสามีอยู่แล้วลักษณะแบบนี้ไม่แนะนำให้ทำอะไรผิดศีลธรรมนะคะ เพราะว่าเอาชนะใจตัวเองให้ได้ค่ะวันนี้เมื่อเหตุการณ์ผ่านไปสิ่งต่างๆก็จะผ่านไป สมมุติว่าเขาไม่ใช่คู่ของเรานะคะ หรือว่าสมมุติเราอยู่กับเขาในวันนี้ในวันข้างหน้าต้องเลิกลากันไป แต่เราต้องทำให้ใครอีกคนนึงเจ็บปวดเลือกที่จะไม่ทำดีกว่าค่ะหากเป็นคู่ของเราแล้วจริงๆเป็นคู่ของท่านแล้วจริงๆวันใดวันหนึ่งวาสนาจะนำพาให้มาเจอกันดูความพร้อมแล้วก็ดูความเหมาะสมของท่านทั้งคู่นะคะว่าเหมาะสมกันหรือไม่แต่ช่วงนี้ความรักมีเกณฑ์ได้รับในเรื่องของเงินทองประกอบค่ะทีนี้ในวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะคะดาวศุกร์จะยกมาสู่ภพเรือนวินาศเห็นไหมคะศุกร์เล็งเสาเป็นดาวคู่ขัดลาภนะคะเป็นดาวที่ทำให้เกิดปัญหาดาวศุกร์ดาวอาทิตย์เป็นดาวที่เป็นเกี่ยวกับพลังของความรักต่างๆค่ะศุกร์และพุธเขากุมร่วมกันก็เป็นดาวคู่ธาตุน้ำมาอยู่ในราศีธาตุไฟเป็นสิ่งที่ขัดแย้งกันค่อนข้างเห็นได้ชัดในช่วงระยะนี้ระวังปากเสียงระวังเรื่องของการทะเลาะวิวาทใครที่มีความลับนะคะระวังสามีหรือภรรยาเขาจะทราบแล้วจะมีเรื่องของการตบตีกันการทะเลาะกันลักษณะแบบนี้ค่ะเสน่ห์แรงนะคะแต่แรงในลักษณะของการที่ทำอะไรแล้วเกิดเรื่องที่ไม่เปิดเผยไม่โปร่งใสลักษณะแบบนี้ค่ะก็เป็นจุดที่มาสองทางค่ะเอาเป็นว่าถ้ารู้ว่ามีความลับหรือว่าถ้ามีอะไรปกปิดไม่เปิดเผยต่อกันตัดไปเลยดีกว่าค่ะแน่นอนที่สุดแล้วจะทำให้สิ่งต่างๆใช้เวลาแล้วก็เคลียร์หากใครที่ใช่ก็จะมาเองหากใครที่ไม่ใช่ก็การเวลาจะพัดพาสิ่งนั้นไปนะคะเหมือนสายลมค่ะพัดพาไปแล้วก็ทำให้เขาจากไปถ้าเป็นคู่ของท่านวันหนึ่งก็ต้องกลับมาอย่าไปวิ่งตามหาความรักค่ะเหนื่อยดิฉันเคยวิ่งหาความรักนะคะแต่ก็นานมาแล้วค่ะเพราะฉะนั้นทุกวันนี้อยู่แบบนี้สบายที่สุดค่ะถ้าจะใช่ก็ใช่เนื้อคู่ของเราเขาจะมาเองค่ะขอเป็นกำลังใจให้ชาวลัคนาราศีกันทุกท่านนะคะหากไม่อยากพลาดกับทุกสาระดีๆอย่าลืมกด subscribe ให้กับช่อง YouTube แม่มดพยากรณ์ค่ะและใครที่อยากผูกลัคนากันส่วนตัว คิว อาร์ Code ด้านล่างแอดมานะคะดิฉันจะทำโครงการปันน้ำใจให้น้องหมาน้องแมวจรใครที่อยากร่วมบุญร่วมกุศลค่ายารักษาโรคค่าอาหารก็สามารถบริจาคได้ที่เบอร์บัญชีด้านล่างนี้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับชาวราศีกันค่ะสวัสดีค่ะ